ต้นประโยคาวาจรทั้งหลายละยิโยมพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปขอท่านหลายโปรดสดับเรื่องราวของนรกแด้วความจริงเรื่องนรกนี่เราก็พูดกันมามากแล้วก็ขอท่านนัหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงนรก ตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าอารมณ์ที่ไม่ได้รับฐานะในการมอบหมายถ้าเราทำไปอย่างนั้นนั่นมันเป็นปัจจัยของนรกคดังนั้นหากว่าท่านนั่งหลเห็นเพื่อนสมณะด้วยกันพลาดรั้งไปในด้านนี้ถ้ามีโอกาสที่พอแนะนำได้ถ้าท่านผู้นั้นไม่ถือตัวเกินไปก็ควรจะให้ใน ให้มีความเข้าใจว่าการกระทำอย่างนั้นมันไม่พ้นนรกหลายหลายร้อยขุมนี่แน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใจของท่านบนนั้นเป็นใจหยาบแล้วก็เป็นใจที่ประกอบไปด้วยความชั่วหุ้มห่อไว้มากจนกระทั้งไม่รู้ว่ากิจใดเป็นภาระโคตหรือไม่ใช่แต่ถ้าว่าเป็นการบังเอิญถือว่าเป็นความดีอย่างยิ่ง ผมเห็นพระก็ดีเนงก็ดีบรรดาพิสุเจ้าบรรดาญาติโยมชายหญิงก็ดีตั้งอยู่ในความประพฤติปฏิบัติที่ดีคนคนเรียกว่าคนรักควรสนเสริญแล้วบางทีในฐานะที่ท่านหลายยังเป็นปุถุชน <c oughs> ทั้งนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระอรียเจ้าก็ยังต้องระมัดระวังไว้รักษากำลังใจไว้ได้ดี ย้ายกิตใดที่ไม่ใช่หนะ้าที่ไม่เกิดขึ้นถ้าจิตของเรามีความกำเริบคิดว่าคนนั้นเขานินทาเราคนนี้เขาว่าเราคนนั้นเขาด่าเราคนนี้ไปทุจรายเราอย่างนี้แล้วก็ทํายังไงเสียก็มีหวังว่าไปนระกแน่นอนเพราะจิตของเรามันขาดพรม,มีหารสี่ขาดจรณะสิบห้า 15, ขาดบาร,รมีสิบขาดอิทธิบาทสี่ คำว่าขาดเจรณะสิบห้าขาดบาร,รมีสิบก็คือไม่มีศินขาดเสร็จแล้วต้องสมรายการนี้ถ้ามีศินสมบูรณ์ถ้าเราขาดอย่างนี้อารมณ์เลวอย่างนี้คำว่าสินหรือคำว่าความดีไม่มีเลยก็จะต้องลงนรกกันแนะ่วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษเรียกว่าสุนัขขาดนรกไอสุนัขขาดนี่ครับแปลว่าเล็บงาม นรกกลุ่มนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำรา้ายนรกกลุ่มนี้ทังกล่าวว่ามีไว้สำหรับคนปากร้ายชอบติคนโน้นชอบติคนนีนนนน้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้ แล้วก็มีอารมณ์คิดอยู่เสมอคนที่มีปากรายแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกอยู่ว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนนี้เขานินทาเราคนนั้นอิจฉาดิศยาเราอย่างนี้เป็นต้นถ้ารมอย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มีปาก้ายยิ่งกว่านั้นก็ดาบิดามารดาดาสมณชีพรามที่ทรงศีล ถ้าลงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้นดูท่านกบิละพิคุอ่นี่ก็ต้องเตือนไม่นะสำหรับกบิละพิคุความจริงผู้เราฟังกันเป็นปกติแต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบา้างหรือเปล่าชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัวว่าดี งานที่ไม่ใช่หนะ้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้มีไหมนี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผูดด้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากําลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหมแต่สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ได้ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควร ตอนนี้ไปก็มาฟังเขาเรื่องนรกขุมนี้ซึ่งเป็นนรกบริวายโมโลกิยาน,นรกท่านกล่าวว่าโยโมโลกิยน,นรกขุมที่เก้ามีชื่อว่าสุนัขนรกในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยสุนัขและก็สุนัขก,ก็เป็นสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมีอยู่มากเป็นหลายฝูง ปริมาณนับไม่ได้ที่มีไว้ก็เพื่อแต่ว่าที่ท่านจำแนกบรรดาสุนัขหรือว่าหมานรกพวกนี้ไว้มีอยู่ห้าจำพวกเดียกันคือหนึ่งหมานรกดำหรือหมาสีดำสองหมาสีขาวสามหมาสีเหลืองเอ๊ หมาสีเหลืองนี่หมาพระมั้งน่ากลัวพระจะตกนรกไปเป็นหมาสีเหลืองสี่หมาสีแดงห้าหมาสีด่างนี่ถ้าจะแนกตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดในฟังหรือว่าผมไม่เห็นนรกจะเข้าใจว่าอย่างนั้น นี่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนบรรดาหมานรกทั้งห้าจำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมาก <c oughs> แลแ้วท่านบอกว่าหน้าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวหน้ามันกัดไม่เลือกมันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ดา่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือกเดี๋ยวไม่เลือกว่าใคร เห็นหน้าเขาอะไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราสมหมดนี่พวกมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกันบางทีเราทําไอ้คนเรานี่มันแปลกถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเขาไปตําหนิติเตียนเข้าว่าเราชั่วไอ้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทําความดีคนดีก็มีความดีนะไม่มีใครเขาติ ถึว่ายติเขาก็ไม่สะเทียนดูอย่างองค์สมเดพรปสัมมาสัพุทตเจ้าถูกดา่าถูกว่าถูกนินทาท่านก็เฉยในคนดี็จแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่วแต่สําหรับคนชั่วบางทีเขาไม่ติไม่ดา่าไม่ว่ากนนึกว่าเขาติเขาดา่าเขาว่าตนเพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรกไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทาง จะทําตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกด้วยอารมณ์คนนรกให้ดีนะทัางกล่าวต่อไปว่าเจ้าถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลาไอ้เจ้าหมาในรกนี่มันไม่มีเวลาพักจะไปหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนะั้นไม่มีถ้าทัางกล่าวต่อไปว่าทิ้งภาวะอะไรถ้าเหมือนเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อ ถ้าว่าอย่างนั้นแล้วนอกจากจะมีหมานรกดังกล่าวแล้วนรกคมนี้นอกจากจะมีหมาท่่นกล่าวว่านรกคมนี้คมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีฟงแรงผงกาไอแรงการนรกนี้ก็มาอีกแล้วมากเหมือนกันแรงการนรกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาดคือว่าปากขมันเป็นปากเหล็ก และที่ตีนของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟโชนปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กเหล็กร้อนเท้าก็เท,ท้าแดงโชนเป็นเหล็กไฟร้อนแลดูน่ากลัวหมาก็หมา,า,มาท่านเลี้ยงมาอย่างนี้เสเรยไม่ไม่ต้องไปแลดูก็ดิมันโกรอยู่แล้วเมื่อมันเห็นสัตว์นรลกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิก ที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้างก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกก็แล้วกันไอ้ไม้ก็กัดไอ้ร่างกายก็จิกแหมก็แย่ทีถ้าให้ร่างกายของสัตว์นั้นทนารกทั้งหลายเหล่านั้นกระจายกระจายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอะไรอร่อย แต่การทําอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อเนื้อหมดไปก็แทะแทะกระดูกกระดูกเคี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แหมไม้ก็แทะใหม่เจ้าแร่โยกามันก็จัดการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎองกแมแหมผมอ่านตอนนี้แล้วก็ใจเสียเออก็ดีเหมือนกันนะ ที่เราคุยกันแบบนี้สําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิย่องลงไปดูบ้างปะไรแต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกในวิธีให้แต่หากว่าท่านจะลงไปในนรกก็ไปสำนักของพญาโยมไปดูบัญชีของเราซะก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกน่ะมันมีอะไรอยู่บ้างและจะได้จัดการแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้น แล้วว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามเขาดูด้วยว่าบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชียอยู่ในขุมไหนบ้างมีโทษประเภทไหนบ้างแต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็จะมาบอกกันตรงๆนะเว้นแต่เพียงรูป,รป,รปพูดเรียบๆเคียงๆว่าการกระทําอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตกนรกขุมนั้นขุมนี้เป็นต้น แต่ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจมีความสดุงใจแต่ว่าคนชั่วคนใจร้ายคนใจเลวอย่างปฏิวทัตหรือโกกาลิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทนี้เอาฝันเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึกดีไม่ดีอย่างโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมืองชอบสอน สอนพระพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิแต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอนพอลูกศิษย์ปฏิบัติไปน,นานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตื่นตื่นก็ไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดีเอาน,นี้แกว่าอย่างนั้น แต่ผลนี้สุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจา้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานอยู่ในอารหัตผลแต่ว่าท่านกัพออาจารย,าย์ใหญ่ที่มีใจทริชนท่านไม่ได้อะไรเลยรน้ตทายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงว่านรกขุมนี้ที่สุกสุนักบ้างแรงกาจิกบ้าง ท่านกล่าวว่าเพราะเราในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้ายโชยเขาเป็นพันไม่ประมาณในวาจาระวังให้ดีนระครับวาจาเป็นของสำคัญคือไม่มีการประมาณในวาจาอย่าเจ้าว่าอย่ายติอย่ากจ,ากจดายอย่าจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจ แล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ด่าตำหนิติเตียงครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ว่าเธอเจ็บเฮแสบให้เขาสะเทือนใจหรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เหลือนาไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นแม้ต่ผู้ทรงศีลทรงธรรม เช,เช่นสมณะชีพราหมิสุสมณเณงก็ไม่เลือกด่าว่าตามชอบใจของตนแล้วไม่ได้อย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาเขาอยากจะทําทตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่นนินทาคนน้นแคะไขคนนี้ตําหนิคนน้นว่าคนนั้นทําไม่ดีคนนี้ทําไม่ดีถ้าเขาไม่ทําอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บ,บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายี เป็นอาวปากไม่ดีอย่างนี้เพราะผลทุจริตอันหยาบชาทำไมอย่างนั้นจริงบรรดาลให้มาเกิดในรรกขุมนี้เต้าสวยทุกเวทนาอย่างสาหาัสแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้วคนลงด่าอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาทิษยายอย่างนี้เป็นปกติมีความระมัดระแวงสงสัยเป็นปกติ คิดว่าคนนั้นเขาจะว่าเราคนนี้เขาจะด่าเราคนนั้นเขาคิดประทุษร้ายเราอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรมกรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินดากรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์หรืงไม่จะบวชเป็นพระตลอดการตลอดสมัยก็ไปเอเวจีมหานรกถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบาย พระเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้วนี่ต่อไปก็เป็นนรกขุมที่สิบเขายามาโลกิญานรกในยังนะนี่ผมอยู่อีกคืนเดียวก็ถึงโลกันแล้วแต่ความจริงโลกันก็ต้องตรงกันไม่ก่อนคนนี้มันคงยังไม่ถึงขุมที่สิบมีนามว่ายันตาภาษานรก นรกคุมนี้เขามีไว้สำหรับลงโทษคนที่ทำร้ายคู่ครองเอาละสิบรรดาที่ชอบซ้อมผัวซ้อมเมียในระวังให้ดีนะแต่พระเราก็คงไม่มีเมียไม่มีผัวกันนะเขาไม่ไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่านี่เป็นเมียของเราจะซ้อมสมอะไรก็ได้เป็นผัวของเราจะด่าเล่นสมอะไรก็ได้ ความจริงยันดาเล่นมาไรมันก็ทําได้จะซ้อมอะไรก็ทําได้ทําไม่ตามสมบายเพราะเป็นสิทธิของเราแต่ถ้าว่าพอตายแล้วทางนรกเขาก็ทําได้เหมือนกันเขาทํำยังไงเนิ้วดูพระบาลีก่อนท่านกล่าวว่ายม,มาโลกยิยะนรกขุมที่สิบได้ไปายม,มาโลกถ้ารอโยม,มโลกยม,มโลกนรกขุมที่สิบ ซึ่งเป็นขุมสุดท้ายมีชื่อว่ายันตะภาษาณนรกในนรกขุมนี้ปรากฏว่ามีภูเขาสองลูกเป็นภูเขานรกประหลาดคือเป็นภูเขาเป็นภูเขายน์หันมากระทบกนันเสมอเป็นจังหวะจังหวะดีเหมือนกันก็ว่ากระทบกันตลอดวันไม่ขาดระยะ พอสัตว์มาเกิดใน,นนรกนี้แล้วนานิยบาลาผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันใหญ่โตก็จับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้โยนใส่เข้าไปในระหว่างภูเขาโยนทั้งสองคันภูเขานารกทั้งสองนั้นกระทบก,กันเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าว่าอย่างนั้นเมื่อถูกแล้วสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเหลือแต่ จะเหลือเป็นปกติอยู่ได้อย่างไรพ่อโถ่สำมโนนทั้นแหญ่จริงๆเมื่อกบกเขาบ้านใหญ่มันก็ทบกันสัตว์มันก็แหลกก็เลวหัวก็แตกขาก็หักแขนก็หักกระดูกก็เละไปตามๆกันละเอียดแม้เนื้อหนังมันก็ไม่มีปนตีไปหมดเลือดก็ไหลโสมถ้าจะถามว่าตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่ตาย เมื่อกระทบเวลาร่างกายมันแหลกแหลกมันก็เกิดใหม่ทันทีพวกเขาก็เข้ามากระทบอีกเจ็บเอ้าเจ็บก็ถึงกับละเอียดไปหมดไอ้การละเอียดมันก็แยกอยู่แล้วเจ็บแสนที่ยจยเจ็บเพราะกพวกเขาแยกออกไปร่างกายเต็มเข้ามาตามเดิมไอ้เจ้าภูเขาเขาก็มากระทบกันอีกมันล่อกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นนั้นว่าไม่มีสางสายจนกว่าจะสิ้นกรรม นี่โทษทีเขาทำอย่างนี้มันก็แบบก็ซ้อมคู่ครองนั่นแหละถ้าซ้อมคู่ครองได้เขาก็ซ้อมเราได้แต่ว่ากระทางนรกซ้อมไม่มีโอกาสที่จะโตโตโตตอบได้อันนี้สำหรับท่านบอกว่าการที่สัตว์ทั้งหลายมาเกิดในที่นี้เป็นสัตว์นรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย หญิงชายที่มีใจบาปหยาบช้าชอบตีชอบด่าคู่ครองของตนด้วยอำนาจของความโกรธเช่นสามีเมื่อโกรธพัญญาของตนขึ้นมาก็ตีบ้างเตะบ้างทุบบ้างทุบบ้างประหัตประหารบ้างด้วยกำลังด้วยกาลังกายหรือถ้ามาเช่นนั้นคนที่เป็นพัญญา เมื่อโกรธสามีขึ้นมาก็ด่าบังคว้าไม้ไล่ตีมให้มีดไล่ฟันแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาอยู่แล้วอเอ้ยให้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสิมพีนรกไม่ย่องนรกคมนี้ยังมาสะกิดเขาอีกแล้วบอกแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบชู้คบหาสามีพัญญาของคนอื่นตามชอบใจ ออไอเรื่องการเจ้าชูนี่มันย่องข้ามาทั้งสองขุมไม่มีซิมพีนรกก็ลงโทษคนเจ้าชู้อยู่แล้วไอคุมนี่คุมปากคุมทําลายคู่ครองนี่ก็ย่องมีการลงโทษเนื่องในการเจ้าชู์อีกต้องคิดเสียแล้วอันนี้ต้องคิดเป็นนั้นว่าเราไม่คิดกันดีกว่า ทำไมจะไม่ต้องคิดแต่คืนคิดมันก็ไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าอาศัยที่มีจริยาสามแบบนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้อย่างสสหัสเป็นอนุว่าเรื่องราวของยมโลกยียะนรกถ้าจะกล่าวกันไปพันนาให้มันถึงที่สุดกันจริงๆแล้วก็ท่านทั้งหลายสมองผุไปตามๆกัน ทั้งนี้พระอะไรกพระพูว่าขึ้นชื่อว่านรกมารก็แปลว่าเร่าร้อนนี่จะพูดกันต่อไปถึงยมมากินโลกยียนรกคงก็ว่าพูดได้ไมนกันแต่ว่าเรายังไม่พูดกันดีกว่าขอโทษไม่ใช่ยมโลกเกียนรกโลกันตนรกโลกันตนรกนี่เราต้องคุยกันใช้เวลามากหน่อยเอากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แต่ยังไม่จบเวลามันยังไม่หมดแต่เวลายังไม่หมดเลิกก็เสียระเบียบเป็นอันว่าในเมื่อเวลามันยังไม่หมดเราก็มาคุยกันทีงเรื่องนรกว่าคำว่านารกเป็นแดนที่สร้างความเร,ร้อนถ้าหากว่าเราทั้งหลายเคยสร้างความชั่วมาในการก่อน วันนี้หาทางหลีกกระสืนิดหนึ่งเป็นนั้นว่านรกแต่และขุมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผมเข้าใจว่าท่านผู้รับฟังคงจะมีความรู้สึกว่าจะนรกนี่มันหนักมากยังไงยังไงก็ไม่พน้นแต่ว่าถ้าหากว่าท่านงหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัพพุธธเจา้าจริงๆ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ไม่ต้องหนักใจเพราะอะไรเพราะว่าคำสอนที่สอนท่านมาท่านจำได้หมดไหมและวจำได้ปฏิบัติได้แล้วหรือยังถ้าปฏิบัติไม่ได้มันก็เป็นกรรมของสัตว์ผมเองก็มีสภาพเหมือนพยายมเหือนกัน พยายมท่านบอกว่าเวลาที่สัตว์นรกลงไปแต่ว่าสัตว์ตนใดท่านถามถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ถามถึงบาปถ้าไม่ปฏิเสธก็เป็นอนุว่าท่านผู้นั้นมีบาปเช่นนั้นจริงถ้ามีการปฏิเสธก็ต้องถามว่าก็ต้องทราบว่าคนนั้นจับมาผิดตัว ในเมื่อเขาไม่ปฏิเสธความชัว่วดีเขาทำสแสดงว่าเขาทำจริงพระญาโยมท่านมีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณีตั้งใจจะโปรดบรรดาสัตว์ทั้ายเหล่านี้ให้มีความสุขพ้นทุกข์เสียก่อนจึงได้ย้อนถามมาถึงกรรมที่เป็นกุศล ว่าอะไรบ้างที่เป็นบุญกุศลที่เธอทําไว้แต่ความจริงท่านก็ถามตามบัญชีที่ตนทําไว้นั่นเองถามหนึ่งครั้งกอถามตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ถามค่อยๆถามให้นึกได้รอบที่หนึ่งยังนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สองรอบที่สองนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สามถ้ารอบที่สามนึกไม่ได้ท่านก็บ,บอกว่าจนใจแล้วเกิน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไปตามผลของกรรมก็เลยต้องไปเสวยผลในานารกนี่ถ้าหากว่าท่านทัง้งหลายเวลานี้ท่านประกาศตนเป็นาศาสยบุตรพุทธจีนรดเป็นลูกของพระพุทธเจ้ทาทั้งพระทัทง้งเลนทั้งฆราวาสผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันที่มาประพฤติพรหมจันท์คำว่าพุทธพรหมจันท์แปลว่าพุทธประพฤติประเสร,ริฐ นี่แนวทางในการที่เป็นบาปกุศลแต่และคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าพ้นไม่ได้แต่ว่าทางพ้นมีอยู่ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสรู้ถึงสุปฏิทิตาเทพบุตรุเขาทำบาปหยาบช้านในที่สุดมีโทษถึงอเวจีมหานรกถ้าออกจากเวจีแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวาร ผ่านยมโมลกเยนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสเดชาันเป็นคนง่อยตามบอดหูหนวกเป็นคนบ้าแต่เทาว่าก่อนที่สุปฏิีิตาเทพรบรจะตายกลับเอาใจไปนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสารสันดาสัมาสัมพุทธเจ้าเขาแทนที่จะลงน,นรกเกก็ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ไปพบองค์สมเด็จพระสงทันเทศปโปรดอีกครั้งเดียวเป็นบาโสดาบันเป็นอมาเรื่องนรกไม่ไปแต่ถ้าว่าหากว่าท่านนหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผลเพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราเป็นนรกเสียก่อน ดนั้นท่านหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จประชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุขให้จิตมันต้องอยู่ในพรหมหามสี่ทั้งกลางวันกลางคืนอย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดีเดี๋ยวพจนจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสือกเสือกอะไรเสือกก็ไปหาความที่กรรมที่เป็น,นอกุศล ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หนีไม่พ้นแต่ว่าท่านนั่นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็จะเริญกรรมฐานให้จิตมาทรงตัวเป็นกำลังฌานมีความไม่ไม่ประมาทในด้านของความดีถ้าทรงจิตอย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันฌานโลกีถ้าทางที่ดีแล้วก็รักษากำลังใจว่าสิ่งนี สะก,กิดใจไว้เสมอถึงสังโยชน์สามใรการหนึ่งสก,กายยะติภิมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตายและเราก็ไม่ประมาทในชีวิตมีความเคารพในประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสัยรักษาศินเป็นปกติไม่ยอมให้สีนขาดแม้แต่ตัวจะตาย เท่านี้ระบรรดาท่านนั้นหลายองค์สมเด็จไปจอมไตรทรงเรียกว่าประโสดาบันเป็นอน,นว่านารกทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสําหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสนิดอย่างแล้วก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อทีนี้ไปขบรรดาท่านนั้งหลาย ตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานและกรรมฐานต่อไป